เทคนิคการแต่งหน้ายังไงให้ดูสดใสแบบไม่ต้องพยายามเกินไป 1. บำรุงผิวให้ฉ่ำก่อนแต่งให้ลงสกินแคร์ให้ผิวชุ่มชื้นก่อนเสมอ ช่วยให้เมคอัพติดทนและผิวดูมีสุขภาพดี 2. รองพื้นหรือว่า BB ครีมแบบบางเบา ใช้นิ้วหรือว่าฟองน้ำกดย้ำเฉพาะจุดเช่น รอยแดงหรือว่าใต้ตาค่ะ 3. แก้มต้องระเรื่อใช้บลัชเนื้อครีมหรือว่าเจลในโทนสีชมพูตุ่นๆ เกลี่ยขึ้นเล็กน้อยทำให้ใบหน้าดูสดใส 4. ให้เขียนคิ้วเบาๆตามทรงธรรมชาติ เติมเฉพาะช่วงที่ขาดแล้วใช้แปรงปัดคิ้วช่วยให้ฟุ้งดูไม่แข็งค่ะ 5. ปัดขนตาและใช้ดินสอเขียนอินไลเนอร์บางๆ แค่ดัดขนตาแล้วปัดมัสคาร่าบางๆ ช่วยให้ตาดูกลมโตขึ้นแบบเป็นธรรมชาติค่ะ 6. ลิปสติกระเรื่อ เลือกลิปบาล์มหรือว่า lip tint โทนธรรมชาติ แล้วแต้มกลอสใสตรงกลางปาก ช่วยทำให้ดูสดใสแบบไม่ตั้งใจค่ะ การแต่งหน้าที่ดีคือการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองในทุกวันอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ